ที่เหลืออยู่คือหมายเลข 1 2 4 และ 5 MT09 เชิญเลือกคำถามครับ
หมายเลข1ค่ะ
คำถามหมายเลข1ครับ 30 วินาทีนะครับ
ปัจจุบันสังคมไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ คุณคิดว่าเยาวชนและคนในเจเนอเรชันของคุณควรเรียนรู้อะไรจากเรื่องราวนี้ และเราจะนำสิ่งนั้นมาปรับใช้กับชีวิต เพื่อให้คนทุกๆวัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้อย่างไร เชิญค่ะ
ค่ะ สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากสังคมผู้สูงอายุได้คือประสบการณ์ค่ะ คนที่เขามาก่อนเราเขาสามารถทำหลาย ๆ อย่างได้เพราะมีประสบการณ์ สิ่งที่เราควรทำคือการเปิดรับความคิดเห็น และเคารพกันและกันค่ะ เราจะทำให้เราสามารถที่จะทำประสบการณ์ได้ดีมากยิ่งขึ้น และสิ่งที่การอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมคือการสร้าง ภาวะความเป็นผู้นำหลังจากนั้นค่ะ ประสบการณ์จะสอนเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญท่านต่อไปค่ะ MT 47 อำนาจเจริญ สุพรรณษาวัฒนานุสิทธิ์